สวัสดีครับ สวัสดีครับเกียว หนาวบอ อุ้ย โอ้ โอ้ย วันนี้เกียวออกมาเล่นข้างนอกครับ ออกมาเล่นข้างนอกครับ มารับลมอยู่ใต้ร่มม่วง ป้าแจ๋วกับพี่ลิตาอาบน้ำค่ะ เย้ อาบน้ำสายยาง อาบน้ำช้างน้อย อาบน้ำให้ช้างน้อย ช้างน้อย ช้างน้อย ตัวน้อย ฉีดน้ำใส่ช้างน้อยเด้ เกียว เกียวออกมารับอากาศเย็นๆ สบาย บ้านเฮากะลมหนาวมาแล้ว ลมหนาวมาแล้วครับ เกียวดีบ่ เย็นดีบ่ เย็นดีบ่ครับ อากาศดีเด้เนาะ อยู่ข้างนอกเนาะ ออกมารับลม ยามมื้อเช้าก็ออกมาตากแดดอุ่นๆ เนาะ ตากแดดอุ่นๆ ตากแดดอุ่นๆ อุ่นๆ ตากแดดอุ่นๆ เบิ่ง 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 <laughs> ตากแดดอุ่นๆ ยามมื้อเช้า อุ่นดีบ่ มาตากแดดตากลม มาตากแดดเนาะ มาตากแดดตากลมครับ จ๋า
ยังไม่ถ่ายหนูด้วยเหรอ
ถ่ายหนูไม่ได้ค่ะ หนูยังโป๊อยู่ ค่ะ หนูโป๊ หนูอาบน้ำอยู่ หนูถ่ายไม่ได้ อ้วนไม่ถ่ายหนูเหรอ ว่าซั่น ถ่ายน้องเกียวก่อน หนูแต่งตัวสวยๆ ก่อนนะคะ โอ้ย เป็นตาหนาวค่ะ ออกได้ค่ะ อุ้ย อุ้ย โป๊น่ะ พี่นาริตะโป๊ เกียว เกียวครับ อย่าแล่นมาเด้ อย่าแล่นมาเข้ากล้องอ้วนเด้ ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวน้องหนูเปียก
ไปเอาผ้า ไปเอาผ้า มันหนาว พี่นาริตะสิแล่นเข้ากล้อง อยากมาเข้ากล้อง <laughs> เกียว เกียวออกมารับลมเย็นสบาย
ป้าจ๋า
โอ้ เอากิ๊บมา เอาผ้าเคียนเอิกบาดนี่ เดี๋ยวไปเป่าผมไหม เอาผ้าเคียนเอิกซะก่อน อุ้ย อย่าโยนทิ้งค่ะ อย่าโยนทิ้งนะ
เอายกแขนขึ้น
เอายกแรก ยกแรก เซ็ตขี้แรก เอาผ้าห่อ นี่ เดี๋ยว เนี่ย ได้แล้ว ได้แล้ว ไปได้แล้ว โอ้โห อ่ะ เข้ากล้องได้แล้ว ใส่ชุดแล้วน่ะ
เอามินิไม่ใช่ชุด
อ๋อ ใส่ผ้าแล้ว โอ้ โอ้ เบาๆ นะคะ เบาๆ นะ ไปแต่งตัวสวยๆ นะคะ ไป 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 เข้าไป ไปพี่โต้อุ้ม
มาน้องเข้ามาน้อง
ส่วนอาดาก เออ จังสันละ เออ ไปตามพี่เข้าไป ตามไป ตามไป
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ